สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องไอ้นี่นะครับ ไก่หลังกุ้งนะครับ หรือไก่หลังค่อมหลังโก่งครับ อันเดียวกันนะครับ อ่า มีเพื่อนๆ อยากรู้ว่าสามารถ เอา เลี้ยงได้ไหม ผมว่าเลี้ยงได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เลี้ยงอยู่ครับ บางทีแบบว่า สรีระตอนเราจับอาจจะจับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แบบว่า หลังหลังเขาโก่งอะครับ อ่า แต่เอามาเลี้ยงอะไรได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แค่ว่าทรงไม่สวยแค่นั้นเองครับ แล้วถามว่า เราสามารถเอามาทำสายต่อได้ไหม เอามาเพาะพันธุ์ต่อได้ไหม อ่า เอามาเป็นพ่อไก่ได้ไหม ผมว่า เอามาทำได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า เอามาทำได้อะไรปกติครับ ไอ้คือว่าที่หลังเขาโก่งนะครับ มันก็เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ แบบว่าตอนเขาอยู่ในไข่แบบนี้ครับ อุณหภูมิอะไรแบบนี้ครับ อ่า อุณหภูมิตอนแม่เขากกอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็อาจจะตอนเล็กๆ อาจจะแบบ สารอาหารไม่ไม่เพียงพอครับ อ่า มันเกิดจากหลายปัจจัยครับ หลักๆก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ คือว่าอุณหภูมิตอนแม่เขากกไข่ อุณหภูมิแบบไม่ค่อยคงที่ครับ อ่า แล้วถ้าตอนตอนฟักออกมาถ้าแบบว่า เขาเล็กๆแบบนี้ครับ แบบเราให้อาหาร สารอาหารไม่เพียงพอครับ อ่า ก็จะทำให้เกิดหลังงอหลังโก่งได้ครับ ผมก็ เลี้ยงอยู่ครับตอนนี้ที่มีผมมีอยู่สองตัว ผมก็เลี้ยงอะไรปกตินะครับ อ่า วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเห็นคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็ฝาก กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ อ่า ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆลงให้เพื่อน สัปดาห์ละสามคลิปแล้วแต่นะครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็สัปดาห์ละสามคลิปได้ครับ อ่า ถ้าผมมีเวลาผมจะลงไว้ให้เพื่อนๆ ได้รับรับชมรับฟังกันครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ